สนับสนุนโดยเกลือปรุงทิพย์ ผลิตภัณฑ์เมจิกฟาร์ม เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ
เอาละครับกลับมาสู่คู่หูเมนูเด็ดกันต่อนะฮะช่วงนี้คือช่วงคู่หูเข้าครัวเมื่อกี้ทำไปแล้ว2เมนูนะฮะเมนูภาคใต้นั่นคือปลากรอบสตอใต้กับอีกหนึ่งเมนูก็คือเมนูภาคกลางนะฮะนั่นก็คือหลนปลาช่อนแดดเดียวหรืออีกสองภาคมีภาคอีสานกับภาคเหนือ
Yes. Yes.
นะฮะเอาเป็นว่าภาคอีสานอาจารย์จะทำอะไรวันนี้
อีสานจะทำ pork rib spicy soup
ฮะ อะไรนะฮะ
pork rib
หมู แก้ว
ซี่โครงหมูหรือกระดูกหมูอ่อนต้มแซ่บแบบอีสาน
หรือชื่อเมนูไทยคือหมูแก้วแซบอีสาน
ได้ correct
นะฮะหมูแก้วแซบอีสานนะฮะนั่นก็คือของอีสานแล้วภาคเหนือล่ะ
ภาคเหนือI'm going to do the
เอางี้ดีกว่าผมพูดให้กันแล้วกัน
spicy salad with
ผมพูดให้ดีกว่าจะได้ง่ายๆตำมะม่วงเฮืองเหนือ
romanco. Huh? Oh yes, correct, correct.
โอเคโอเคนะฮะหมูแก้วแซ่บอีสานกับตำมะม่วงเอื้องเหนือนะฮะเราจะเริ่มจากหมูแก้วแซ่บอีสานก่อน
Yeah. This is a chicken sauce. Oh, sorry. น้ำล้างซี่โครงไก่
ซุปไก่ซุปไก่
ต้มเสร็จแล้วก็พร้อมกับซี่โครงที่เราต้มให้นุ่มแล้ว โอเค
ฮะ ใส่ลงไป ใส่เกลืออีกแล้ว
อันนี้ชอบมากเลยค่ะเกลือ อยากให้แซ่บมาก โอ้ you not well, right?
ก็ใส่พริก เข้าไปเยอะๆหน่อย
What happened? You ไม่สบาย right?
ฮะ
Cannot eat pig?
ใช่ครับ
But I like it.
นี่ไง ก็ใส่ลงไป
ใส่ไปเลย โอ้ยแต่ต้องแซ่บแน่นอนอย่างนี้
ต่อไป
This is a coriander root.
รากผักชี
Yes. Oh, you speak Thai well นะ
สองรากก็ พอ
Lemon grass.
ข่า
No, this one is ตะไคร้
ตอตะไคร้
<sighs> เดี๋ยวฉันกุ้มใจมากเลย Blue ginger ออกกำลังกอ
ขิง
No, this one is really ข่าค่ะ
อ๋อ
Fry shallot
หอมแดง
ค่ะคั่วจนกระทั่งสุกลอกเปลือกออก
นี่ไง
Kaffir lime leaf
อะไรฮะเนี่ย อะไรอ่ะ
ใบมะกรูด
อ๋อ
ใส่มะเขือเทศจะได้ออกเปรี้ยวๆ
มะเขือเทศ ฮะ
ชวนรับประทานพริกขี้หนูแห้งทอดซะก่อนมันจะส่งกลิ่นหอม
ครับ อ่า
เอาละ เราเหลือผักหวานกับผักชีฝรั่งใส่ผักชีลงไป
อ่า
ใส่ผักหวานเสร็จก็ปิดไฟเลยนะ
ครับ
เอาละปิดไฟ
ปิดเลย
ปิดคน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 
นี่
อุ้ยตายคุณหนุ่มดูสีสันสิ ตายน่าทานมากเลยอ่ะ
นี่
น่ากินเนาะ
น่าทานมาก
น้ำแกงใสๆแบบนี้ดูสิมีวิตามินซีมีมะนาวใช่ไหม
อ่าฮะ
จะสังเกตเห็นว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันรสชาติเปรี้ยวเธอเห็นไหม
อ่าฮะ
เอาละไว้อย่างนี้
นี่นะครับ
ทีนี้พอถึงเวลาจะรับประทาน
ฮะ
ยกออกไปตอนยกไปร้อนๆสามีนั่งรออยู่
อืม อ่า
เอาละเสร็จเรียบร้อยก็มีผักหวาน
สองช้อน
อะไรจ๊ะ
ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำมะนาวในนี้ไม่ได้มันจะขมใช่ไหมฮะ
มันจะขมแล้วก็ต้มนานๆไปก็ไม่ด
อ่า
ี ดูสิอุ้ยตายแล้วเก๋มากเลย
จะประดับประดา
so beautiful beautiful
เอาละฮะ นี่คือกระดูกหมูแก้วแซบอีสาน เมนูต่อไปนะฮะนี่อีสานแล้วต่อไปเป็นเหนือแล้ว อันนี้น่าจะยากตำมะม่วงเอื้องเหนือ ไหวไหมฮะ
ไหว
ไหวนะฮะโอเคถ้างั้นตำมะม่วงเอื้องเหนือเชิญครับ เอาละครับเมนูต่อไปนะฮะเป็นเมนูของเมืองเหนือโอ้โหจะเป็นเมนูนะฮะอ่ะตำมะม่วงเอื้องเหนือ
จ้ะ เราก็ได้มะม่วงเปรี้ยวมาเรียบร้อยแล้วซอยเป็นเส้นๆแบบนี้
ครับ อ๋อ
อันนี้ใช้ครกไม้ไปก่อนนะ
โอเคมะม่วงตำเลยป่ะฮะ
ตำไปเลย อ๋ออย่าแรงมากแค่พอช้ำๆ พริก
ตำเบาก็บอกตำเบาตำแรงก็บอกแรงไป
โอเค ใส่เบาๆเบาๆเบาๆ ไปเรื่อยๆใส่พริกไป
อุ้ยมีพริกด้วย
นี่ ให้ช้ำๆช้ำๆช้ำๆตำรับนี้ทำง่ายง่าย เอาล่ะเสร็จแล้วก็แคบหมูใส่ไปบุบๆพอแตกๆนิดหน่อยลงไปในครก บุบ เอาล่ะ เอาล่ะใช้ได้เอาไม้ตีพริกขึ้นมา น่าทานมากเลยคุณหนุ่ม เสร็จแล้วเราก็ตักเห็นไหม
เสร็จแล้ว โอ้แค่นี้
แล้วก็เอาแคบหมู ใส่สักหน่อยหนึ่ง
ฮะ
วางให้มันดูน่ารับประทานขยุ่มหนึ่ง
โอ้โห
เห็นไหม แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยๆตายแล้วน่ารับประทานมากเลยอากาศร้อนๆแบบนี้แซ่บ
โรยไป แค่นี้เองนะฮะตำมะม่วงเอื้องเหนือ
ลำตะแต่ นะ
เอาฮะตอนนี้นะฮะก็เรียบร้อยไป4เมนูแล้วนะครับภาคใต้นะฮะปลากรอบสตอใต้ภาคกลางนะฮะหลนปลาช่อนแดดเดียวภาคอีสานนะฮะหมูแก้วแซ่บอีสานนะฮะแล้วก็ภาคเหนือนี่เลยนะฮะตำมะม่วงเอื้องเหนือแต่เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟกันทางด้านนู้นวันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้กับมาดามด้วย
Oh really surprise? What is it?
อยากรู้ไหมฮะ
Yes.
โอเคถ้างั้นตามมาเลย เอาละครับนี่เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ4เมนูสำหรับวันนี้นะฮะปลากรอบสตอใต้หลนปลาช่อนแดดเดียวหมูแก้วแซบอีสานตำมะม่วงเอื้องเหนือ4ภาคเลยแล้วทำไมต้องนั่งกินอย่างนี้คนเดียวเนี่ย
Yes. อ๋อ ของคุณหนุ่มแบบรับประทานแบบครอบครัวแบบเอเชีย but for the foreigner Western style เราเสิร์ฟแบบ very ค่ะ ที่ฝรั่งเศสนิยมมากเลย คนละคำสองคำก็ถือว่าอิ่มแล้วนะคะ
ทีละนิดทีละหน่อยแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยเราอยู่ตรงไหนตรงนี้
Yes. อยู่ตรงไหนเหรอคะ บนสวรรค์มั้งคะถึงได้ไม่รู้ว่าที่ไหน
ท่าสุเหร่าท่าสุเหร่า
เอาท่าสุเหร่าเหรอคะ
บริเวณเป็นเหมือนลักษณะเขาจำลองเป็นตลาดน้ำ
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะ
อ๋อแล้วนี่เหรอคะเซอร์ไพรส์อะไรคะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งขาดน้ำไง
ไหนน้ำอะไรล่ะ
มีน้ำให้
อ๋อต้องไปซื้อน้ำเองเหรอคะเซอร์ไพรส์เหรอคะ
เราซื้อจากเรือนี่เรือมาแล้ว
อ๋อ
นี่มะพร้าวครับแม่ค้าสั่งมะพร้าวหน่อย นี่เลยครับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
อ๋อคุณหนุ่ม
ฮะ
I want the young coconut only.
ได้เดี๋ยวสั่งให้ เนี่ยขอมะพร้าวอ่อนนะครับ นี่น้ำมะพร้าวนะฮะเนี่ยขนมถ้วยนะครับ
กินได้เหรอคะคุณหนุ่ม
ได้
ทำไมเพื่อนคนไทยเขาบอกกับ
อันเนี้ยกินได้แต่ไอ้พวกเนี้ยไม่รู้
กินได้ แต่เพื่อนคนไทยบอกว่ามะพร้าวอ่อนเอาไว้ล้างหน้าตอนก่อนนอนนี่คะ
จะล้างไหมล่ะครับ
ไม่รู้เขาใช้ทำไมต้องล้างหน้าคะคุณหนุ่ม
อันนั้นคนตาย
เอาเหรอคะโอ้มาดามไม่ทราบค่ะ
เราไม่ตายเราต้องกิน
เอาเหรอคะ
นะฮะเอาละฮะก็เรียบร้อยนะฮะ4เมนูสำหรับวันนี้นะฮะก็เรียกว่าคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านสามารถเอาไปทำทานเองได้นะครับประหยัดเวลาด้วยแล้วก็อร่อยด้วยไม่ต้องออกไปนั่งทานข้างนอกเปลืองเงินเปลืองเวลาถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่สะดวกตรงนี้จะไม่ถอดวิกไม่ถอดอะไรเลยใช่ไหม
ฮะ มาดามมาจากต่างประเทศ ผมจริงๆไม่ใช่เวกนะคะ
โอเคนะฮะเอาละฮะวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับกลุ่มบริษัทปตท.เกลือปรุงทิพย์เมจิฟาร์มแอร์อิมิเนนต์เครื่องครัวตราหัวม้าลายและเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการสำหรับเมืองโบราณนี่ต้องบอกก่อนนะเขาเปิดมา50 ปีแล้วคนไทยเนี่ยควรจะต้องมาเที่ยวกันมาดูวัฒนธรรมแบบว่าคนที่โบราณเขาอยู่กันยังไงเอาละครับพบกันได้ใหม่นะครับสำหรับรายการคู่หูเมนูเด็ดนะครับทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับครั้งต่อไปเป็นวันไหนนั้นติดตามชมให้ได้ทางมุนนายทีวีวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อุ้ยตาย เหรอคะ Goodbye.